สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็ได้มาที่วัด บ้านคำไฮนะครับ มาเพลนะครับ มาเพล หลังจากที่ เอาเณรน้อย สองรูปนะครับ มาบวชอยู่วัดเพื่อ อาเสริมบารมีให้กับ หัวหน้าวีระศักดิ์ เหล็กมวยไทยยิมของญี่ปุ่นนะครับ มื้อนี้ เป็นมื้อสันวันดีก็เลยออกมา เพลเพิ่นจักหน่อยครับ มื้อนี้ครับ อ่ะตามมาเลยครับเด้อ วัดศรีสวาทบ้านคำไฮ ทางเขาด้วยครับเด้อนี่ทางเขาวัดทางเขาวัด ทางเขาวัด ย่างเขามา กสิมาเจอพระศรีวลีนะครับพระศรีวลี หน้าวัด ศรีสวาทบ้านคำไฮ ครับ นี่ครับเนียนไม้เฮาสองรูปเนียนสองรูปมือนี่ ได้บุญขนาด อืม มือนั่นมา ทางนี่ยังบ่ทันได้ เทซีเมนต์ครับ มือนี้เทซีเมนต์เรียบร้อยเลย นี่ก็สิบโมงกว่าๆแล้วครับ กำลังขึ้นไป เทนถึงทั้งทึ่งนะครับ อันนี้ลงมาข้างล่างทั้งใต้ อ่า วัดหยังก่อน วัดศรีสวาทบ้านคำไฮ ตำบลหาดแพง อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม อืม คักขนาด <laughs>
เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดต่อมาอีกเด้อครับ
โอ้
มีเงินก่อนเพิ่นว่า
เออก็แม่นแหละต้องใส่เงินเนาะต้องมีเงินก่อน
ซั่นนี่ห้าหมื่นกว่าบาทพุ่นเด้อครับ
ยังถือกนี่ซ้ำนี่ยังถือกอยู่นี่ เออ บ่ได้บ่ได้เสียค่าแห้งเลยนี่ ค่าแรงงานไม่ได้เสีย เน้นฝ่า เน้นไอครับ ที่แรกก็ว่าสิบวชเจ็ดมือ อันนี้ก็เลยออกไปอีกเป็นสิบพุ่นแล้วครับ เพิ่นบวช อ่าเพื่อเสริมบารมีให้กับหัวหน้าวีระศักดิ์ ที่ อยู่ญี่ปุ่นนะครับ เจมน เพิ่นแต่งมาครับ ได้บุญน้ำกันครับได้บุญน้ำกัน อืม อากาศนี่ก็ ดีเหลือเกินนะครับร่มรื่นนะครับร่มรื่น อ่าเป็นด้านหลังของวัดนะครับ วัดศรีสวาท
มีลิงหน่อยอยู่ด้วยครับ
มีลิงน้อย
ครับ
หลายโตบ่ เอ้ามาจังได
ผู้จักครับ
โอ้ อ่า
อัน ปูอันปูบางเพิ่นปวดตาอยู่บ่หัน มันกินมันแงวอยู่มันละแก่งใส่หัวเพิ่น
ลิงน้อย
ครับ
มันคือสิมาได้วะมันมาแตะบ้าน พุ่นละบ้านอัน คนงาม
ผมก็ว่ามันคือมาได้เหรอ
อืม
เพราะว่ามันบ่ได้มีตัวเดียวครับผมว่า
มันต้องมีอีกแม่มันมาตัวเดียวมาบ่เป็นดอก
สองก็มีปูมีแถวพุ่นครับแต่บ่หลาย
มันพ้นงามพ้นกอพุ่นแล้วลิงหลาย แสดงว่าหม่องนี้อุดมสมบูรณ์มันเลยมา
ถ้ากลัวบางแงวบางแงมันแก้มันถิ่มลงหันเบิด
มาถึงวัดแล้วครับ นี่คือวัดศรีสวาทนะครับ ของบ้านคำไฮเฮา มื้อนี้ก็สิได้มาเพลเพิ่นคณะเพิ่นมาจากอันอำนาจเจริญว่าติ โอ้ ถึงพระถึงแม่ชีนะครับ มาจาก อำนาจเจริญนี่นี่คือเขตวัดนะครับ เขตวัดของวัดศรีสวาท บ้านคำไฮ เข้าไปทางล่างทางล่างเมื่อกี้นี่ก็สิ เป็นเขตของวัดที่กันครับ เฮ็ดรูปเฮ็ดรูปปั้นรูปหยังโอ้หลายครับใหญ่ เน้นไม้ครับเน้นไม้สององค์สองรูปนี่ กำลังเตรียมอ่า กำลังเตรียมเออ พอดีแต่มาซอยเวียกซอยงานอยู่อาทิตย์หนึ่งพอดี นี่ก็สิได้เตรียม อืม เตรียมพระเขา อ่า เจ็ดผ้าว่าซั่นเพิ่นว่า มื้อนี้เฮ็ดเจ็ดผ้า แม่น นี่เออลุงอาม่ากับอันบักนัดกับอันขนมแม่น อืม พอดีได้โทรมาหายายขาวก่อนว่ามีพระหลายก็เลยได้ที่แรกว่าสิเอามาซ้ำใดซ้ำหนึ่งซื่อๆเออ อืม
ไปเวลาพา
กันนอ จะไปนั้นคือกันกลางจะทำบุญนั้นเกิดต่อ พร้อมกันยกกันยกโลภโกรธหลงให้ออกไป เจ้าละฟังไป วัดศรีสวาทบ้านคำไฮตำบล หาดแพงอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ อ่า วัดของบ้านของกล่องนภาวีระศักดิ์เล็กมวยไทยนะครับอ่า
แล้วฝากคน
มาแต่ง ยายม่อนเด้
ยายม่อนก็ฝากแล้ว
ยายม่อนก็ยังบ่มา
มายังอยู่ค่อยเอามาให้
เอ้า มีห้านั่นสำหรับเจ็ด
แต่งพระเขาเพนให้พระเพิ่น
กินแล้วนั่นนั่นไปโรงเรียน
แม่ขาวแล้ว
ยายม่อนยายม่อนของวัน
เพิ่นอยากเมื่อเลยเด้หันเมื่อวันที่สามเพิ่นมาบอกไม่หันหันมาที่
ไปไป
ไปที่รถผู้ขี่รถ
ขับรถมอเตอร์ไซค์แม่แม่เน่าไปสั่งตำหงไปไปจะเบิดไปเปิด
ไปสั่งตำ
เออสั่งนั่งนั่งรีบไป
เร็วๆด่วนนะ
สี่สิบบาทไปแล้วแม่จะไปจ่าย
กระเป๋า
สี่สิบบาทเด้อแม่ข้าวจะไปจ่าย
พักก็ไม่แก้
หาแม่อันนี้
เขตที่นั่งเลยนะ
แม่มอนเอาช้อนด้วย
ตื่นได้เขียนหน้า เลย ตกกระจาย เขายิบให้แน่ใหญ่
พระเขาเพนสันเพน
ซ้อนในข้าว
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
อ้าว เขาเด้อ
ผ้าถอยน้องก่อน
ไฟดับกับเบิดทาแล้ว อากาศร้อนเด้อ
อากาศแห้งร้อนเยอะ
สูบก็ได้
เอาผ้าถอยเลยวันนี้เนาะเฮาเนาะ กินผ้าถอยวันนี้กินผ้าถอยผ้าเพิ่นถอยมาให้แล้ว เออผ้าถอยผ้าถอย ผ้าถอยผ้าถอย
นี่นี่ขาวนี่มีแต่ลูกไก่สีเนาะ
<laughs> อันนี้หลังจากพาเพิ่นชันแล้วนะครับ ซึ่งไม่ออกเข้าก็มาเอาผ้าถอย ผ้าถอยหลังจากนั้นกินอิ่มแล้วก็จะได้ไปทำความสะอาด ความสะอาดเก็บเกาที่เกาทางเพื่อไว้ มือมืออื่นอีก สันเช้าสันเพล ครับมื้อนี้เฮาก็สิได้ อำลาพาจากครับก็สิได้ มาเพลนะครับมาเพล ให้กับเณรน้อยเฮาให้กับครูบาอาจารย์ให้กับ พระเพิ่นอยู่บ้าน อ่าวัดศรีสวาทบ้านคำไฮ อ่าก็สิได้ ลาอำลาพาจากไปกราบพระกราบนี่ให้มันเรียบร้อยนะครับเนาะ